สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของอาจารย์รวี 5 ศาสตร์ตั้งชื่อมงคล พื้นที่แห่งการเรียนรู้ การตื่นรู้ และการกลับมาเชื่อมโยงกับพลังงานแท้จริงของชีวิต ก่อนเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของอาจารย์รวีไว้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้เติบโต และมีโอกาสสร้างสรรค์ผลงานที่มีประโยชน์ต่อสังคมไทยต่อไปค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ คุ้นหูมากๆ แล้วก็ชวนฝันมานาน นั่นก็คือ แอตแลนติสครับ ดินแดนที่แบบว่าหายสาบสูญไปแล้ว แต่ก็ยังทิ้งปริศนาไว้เยอะเลย
ใช่ค่ะ เป็นเรื่องที่คนสนใจกันตลอดเลยนะคะ
ครับ แต่ว่าการคุยของเราวันนี้เนี่ยจะแตกต่างไปนิดนึง คือเราจะไม่ได้ไปมองหาหลักฐานโบราณคดีทั่วๆไปนะ
อืม
แต่เราจะเจาะลึกลงไปในมุมมองจากแหล่งข้อมูลที่ ค่อนข้างเฉพาะทางมากๆครับ เป็นหนังสือเก่าแก่เล่มหนึ่งเลย ตีพิมพ์ตั้งแต่ปีคศ 1896
โอ้โห นานมากเลยนะคะ
ใช่ครับ พศ 2439 ชื่อว่า The Story of Atlantis ทีนี้ความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ คือผู้เขียนเขาอ้างว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเขาได้มาจากการเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าบันทึกจากโลกทิพย์
บันทึกจากโลกทิพย์
ครับ หรือบันทึกพลังจิตประมาณนั้นเลย เขาอ้างว่าเข้าถึงได้โดยตรง
โห ฟังดูน่าทึ่งมากค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะลองไปสำรวจดูว่า บันทึกพิเศษเล่มนี้เนี่ยเขาวาดภาพแอตแลนติสไว้ยังไงบ้าง ทั้งเรื่องภูมิศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ผู้คนต่างๆ
ค่ะ
เทคโนโลยีที่ฟังดูแบบ โอ้โห เหลือเชื่อมาก แล้วก็ไปจนถึงเหตุผลเบื้องหลังการล่มสลายด้วย
อืม
แต่เราจะคุยกันเฉพาะสิ่งที่อยู่ในบันทึกนี้เท่านั้นนะครับ เหมือนกับว่าเราลองเปิดอ่านเอกสารโบราณมุมมองหนึ่งดู
เข้าใจค่ะ เหมือนเปิดหน้าต่างสู่โลกที่ถูกลืมไปแล้วอีกใบหนึ่งนะคะ
ใช่เลยครับ มาดูกันครับว่า เรื่องราวจากบันทึกนี้จะพาเราไปเจออะไรบ้าง เริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยนะครับ ตามบันทึกเล่มนี้เนี่ยแอตแลนติส ไม่ใช่แค่เกาะโดดๆ อย่างที่เรานึกภาพกัน
หรอคะ
ครับ เขาบรรยายเป็นว่าเป็นทวีปเลยครับ ขนาดมหึมามาก แล้วรูปร่างทวีปนี้ก็ไม่ได้คงที่ด้วยนะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตามเวลาเป็นล้านล้านปีเลย
โอ้โห ล้านปีเลยเหรอคะ
ครับ ในหนังสือถึงกับมีแผนที่ประกอบมาให้ดู 4 ยุคเลย แสดงให้เห็นว่าแผ่นดินมันขยายมันหดตัวยังไง
น่าสนใจมากค่ะ แล้วตามคำบรรยายเนี่ยขอบเขตทางภูมิศาสตร์มันกว้างใหญ่แค่ไหนคะ
ครับ เชิญเลยครับ
ค่ะ ตามบันทึกนี้นะคะ เขาบอกว่าช่วงที่แผ่ขยายกว้างใหญ่ที่สุดเนี่ย โอ้โห น่าทึ่งมาก ลองนึกภาพแผ่นดินที่ยาวตั้งแต่แถวแถวๆใกล้ไอซ์แลนด์ปัจจุบัน
ครับ
ลงไปเกือบถึงริโอเดจาเนโรในบราซิลเลยนะคะ
โอ้โห กว้างมาก
ค่ะ แล้วก็กินพื้นที่ส่วนที่เป็นเท็กซัส รัฐทางใต้ ตะวันออกของอเมริกา ไปจนถึงคาบสมุทรลาบราดอร์ แล้วยังข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกไปครอบคลุมเกาะอังกฤษ ไอร์แลนด์ สกอตแลนด์
อ้าว พวกนั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตามบันทึกนี้คือเคยเป็นส่วนหนึ่งของทวีปนี้เลย แล้วก็รวมถึงพื้นที่บางส่วนของบราซิล ชายฝั่งแอฟริกาตะวันตกอีกต่างหาก คือใหญ่มากๆ
ใหญ่จริง ๆ ครับ
แต่บันทึกก็บอกว่าทวีปนี้มันค่อยๆ หดเล็กลงเรื่อยๆ ค่ะ จากภัยพิบัติทางธรณีวิทยาครั้งใหญ่หลายรอบเลย
อ๋อ มีหลายครั้ง
ค่ะ ครั้งแรกเขาว่าประมาณ 800,000 ปีก่อน ครั้งที่2ราวๆ 200,000 ปีก่อน
ครับ
ครั้งที่ 3 นี่รุนแรงมากประมาณ 80,000 ปีที่แล้ว แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่ทำลายส่วนที่เหลือคือเกาะโพไซโดนิส
โพไซโดนิส อันนี้คือที่เพลโตพูดถึงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ บันทึกนี้อ้างว่าเป็นเกาะเดียวกันเลย อันนี้ก็จมหายไปในปี 9564 ก่อนคริสตกาลค่ะ
โห สเกลเวลา สเกลพื้นที่นี่มันใหญ่กว่าที่เราคิดกันเยอะเลยนะครับเนี่ย และเรื่องผู้คนล่ะครับ ในบันทึกบอกว่ามีความหลากหลายทางเชื้อชาติมากเหมือนกัน
ค่ะ หลากหลายมาก บันทึกระบุว่ามีเผ่าพันธุ์ย่อย หรือ sub-races เนี่ย อาศัยอยู่ในแอตแลนติสถึง 7 เผ่าพันธุ์เลยนะคะ
7เลยเหรอครับ
ค่ะ แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องกันมา แต่ละเผ่าก็มีลักษณะเฉพาะตัว อย่างพวกแรกสุดคือชาวรัมฮาว
รัมเฮา
ค่ะ บรรยายว่าเป็นพวกผิวดำ ร่างกายสูงใหญ่มาก แบบว่ายุคแรก ๆ อาจจะสูงถึง 10-12 ฟุตเลย
โอ้โห 12 ฟุต
ค่ะ แล้วบันทึกก็อ้างว่าพวกเขามีต้นกำเนิดมาจากทวีปที่เก่าแก่กว่าคือเลมูเรีย แล้วอพยพขึ้นเหนือมา
อ๋อ มาจากเลมูเรียอีกที่
ค่ะ ต่อมาก็มีชาวทลาวัที พวกนี้จะผิวสีน้ำตาลแดงชอบอยู่แถบภูเขา
ครับ แล้วก็มีเผ่าพันธุ์ที่บันทึกยกย่องว่าเป็นยุคที่รุ่งเรืองที่สุดใช่ไหมครับ อันนี้คือใครครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือชาวโทเต็กค่ะ
โทเทค
ค่ะ บรรยายว่ามีผิวสีทองแดง รูปร่างก็ยังสูงใหญ่อยู่ราวๆ 8 ฟุตได้
8 ฟุต ก็ยังสูงมากอยู่ดีนะครับ
ค่ะ แล้วก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่พัฒนาอารยธรรมขึ้นถึงขีดสุดเลย สร้างจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่มาก นอกจากนี้ก็ยังมีเผ่าอื่นๆอีกนะคะ อย่างทูเรเนียน เซไมต์ดั้งเดิม แอคคาเดียน แล้วก็มองโกเลียนค่ะ แต่ละกลุ่มก็มีบทบาท มีชะตากรรมต่างกันไปตามเรื่องราวในบันทึกนี้เลย
โอ้โห ฟังดูเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนมากเลยนะครับ ที่เขาใช้อธิบายความหลากหลายของผู้คนบนโลกเนี่ย แล้วเขาอ้างหลักฐานอะไรมายืนยันเรื่องนี้บ้างไหมครับ แบบว่ามีร่องรอยอะไรเหลืออยู่ไหม
คือบันทึกจะชี้ไปที่สิ่งที่ผู้เขียนเขาตีความว่าเป็นร่องรอยตกค้างนะคะ
อืม
อย่างเช่นความหลากหลายของสีผิว ลักษณะทางกายภาพ หรือแม้แต่ภาษา ในหมู่ชนพื้นเมืองโบราณทั่วโลก หรือการที่ไปเจอใบหน้าลักษณะคล้ายๆ ชาวแอฟริกัน บนอนุสาวรีย์โบราณในอเมริกากลางอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ผู้เขียนเขามองว่าสิ่งเหล่านี้แหละ สะท้อนถึงการอพยพ การผสมผสานของเผ่าพันธุ์ต่างๆ จากแอตแลนติสในอดีต
เข้าใจครับ แล้วก็มีแนวคิดเรื่องมนูด้วยใช่ไหมครับ ที่อ่านเจอมา ดูเหมือนจะเป็นผู้ควบคุมกระบวนการวิวัฒนาการของเผ่าพันธุ์เหล่านี้เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องเลย บันทึกนี้พูดถึงสิ่งที่เรียกว่า มหาบุรุษผู้ชี้นำเผ่าพันธุ์ หรือมนู มนู ซึ่งตามแนวคิดในบันทึกนี้นะคะ ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา
อ้าว ไม่ใช่คนเหรอครับ
ค่ะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นสูง หรือเป็นกลุ่มปัญญาชั้นสูง ที่ทำหน้าที่เหมือนผู้ดูแล ชี้นำกระบวนการวิวัฒนาการของมนุษยชาติในแต่ละยุคใหญ่ ๆ ที่เขาเรียกว่าเผ่าพันธุ์รากหรือ root race นะคะ
เผ่าพันธุ์ราก
ค่ะ บันทึกอ้างว่าชาวแอตแลนติสเนี่ยคือเผ่าพันธุ์รากที่ 4 ซึ่งถูกคัดเลือกพัฒนามาจากเผ่าพันธุ์รากที่ 3 คือชาวเลมูเรียน โดยการชี้นำของมนูนี่เองค่ะ
เป็นแนวคิดที่ค่อนข้างเฉพาะทางจริง ๆ นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นปรัชญาความเชื่อในสายนั้นเลย
เอาล่ะครับ ทีนี้มาเจาะลึกเรื่องยุคทองที่ว่ากันดีกว่า โดยเฉพาะยุคของชาวโทเทค ที่บันทึกยกย่องว่าเป็นจุดสูงสุดเลยเนี่ย บรรยายภาพไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ บันทึกวาดภาพยุคโทเทสน่าตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ บอกว่าเป็นยุคที่จักรวรรดิแอตแลนติสแผ่ขยายอำนาจไปทั่วทวีปเลย
ครับ
แล้วก็ปกครองโดยจักรพรรดิผู้บรรลุธรรม หรือที่เขาเรียกว่า Adept Emperors
Adept Emperors
ค่ะ คือไม่ใช่แค่กษัตริย์ธรรมดา แต่เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางจิตวิญญาณขั้นสูง สืบทอดตำแหน่งกันมา แล้วก็ยังเชื่อมโยงกับสิ่งที่บันทึกเรียกว่าองค์กรปกครองโลกลี้ลับ Occult Hierarchy
องค์กรปกครองโลกลี้ลับ
ค่ะ หมายถึงกลุ่มปัญญาชั้นสูงที่ดูแลความก้าวหน้าของโลกอยู่เบื้องหลัง เขาว่ากันว่ายุคนี้เนี่ยบ้านเมืองสงบสุขมาก ยุติธรรม ศิลปวิทยาการต่างๆ ก็เฟื่องฟูถึงขีดสุด
ครับ
แล้วที่น่าทึ่งคือ เขาว่ายุคทองนี้ดำเนินไปยาวนานเป็นแสนปีเลยนะคะ
โอ้โห เป็นแสนปี ฟังดูเหมือนยูโทเปียเลยนะครับ แล้วมีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับความสำเร็จในยุคนี้บ้างไหมครับ
มีหลายด้านเลยค่ะ อย่างสถาปัตยกรรมเนี่ย มีการพูดถึงเมืองหลวงอันยิ่งใหญ่ชื่อนครทวารทองคำ City of the Golden Gates
เชื่ออลังการมาก
ค่ะ มีอาคารสูงตระหง่าน หอคอยงดงาม แล้วก็มีระบบชลประทานกับคูเมืองที่ซับซ้อนมาก เป็นวงกลมซ้อนกันถึง 4 ชั้นเลยนะคะ
สี่ชั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการใช้โลหะมีค่าอย่างทองคำเงินอย่างแพร่หลายมาก ในการตกแต่งอาคารสิ่งของต่างๆ
ครับ
แต่ที่น่าสนใจคือ บันทึกอ้างว่า โลหะพวกนี้เนี่ยไม่ได้มีค่าในฐานะเงินตรานะคะ แต่สามารถถูกสร้างขึ้นมาได้
สร้างขึ้นมา สร้างทองคำได้เองเลยเหรอครับ นี่มันเรื่องใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าสร้างได้ด้วยกระบวนการที่เรียกว่าวิชาเล่นแร่แปรธาตุหรือ alchemy ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความรู้ลี้ลับในยุคนั้นค่ะ
โหเล่นแร่แปรธาตุได้จริงจังขนาดนั้นเลย แล้วเรื่องเทคโนโลยีอื่นๆล่ะครับ มีอะไรที่แบบว้าวอีกไหมครับ
มีค่ะ จุดที่น่าสนใจที่สุดเลยแล้วก็มักจะถูกพูดถึงบ่อยๆ ก็คือเรื่องเรือเหาะค่ะ airships
เรือเหาะ ยานบินได้
ใช่ค่ะ ยานพาหนะที่บินได้ บันทึกอธิบายโครงสร้างว่าทำจากไม้เนื้อบางพิเศษ หรือไม่ก็เป็นโลหะผสมที่เบากว่าอลูมิเนียมมาก
ครับเบากว่าอลูมิเนียมอีก
ๆ ค่ะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่าคือแหล่งพลังงานค่ะ
พลังงานอะไรครับ นิวเคลียร์ หรืออะไรที่เรายังไม่รู้จัก
ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวค่ะ บันทึกระบุว่าเรือเหาะพวกนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานที่เรียกว่า Vril
วิล
ค่ะ วิลซึ่งเขาอธิบายว่าเป็นพลังงานลึกลับชนิดหนึ่ง อาจจะเกี่ยวกับพลังชีวิต หรือพลังจิตส่วนบุคคลของผู้ควบคุม
พลังจิต
ค่ะ หรืออาจจะเป็นพลังงานที่แฝงอยู่ในบรรยากาศ หรืออีเทอร์ที่พวกเขาสามารถควบคุมแล้วก็นำมาใช้ได้
โห ควบคุมพลังงานในอากาศได้เลย
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็มีกลไกในการขับเคลื่อน บังคับทิศทาง ควบคุมระดับความสูงได้ บันทึกอ้างว่าทำความเร็วได้สูงสุดราวๆ 100 ไมล์ต่อชั่วโมง
100 ไมล์ต่อชั่วโมง ก็ประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ
ค่ะ ถือว่าเร็วมากสำหรับยานในจินตนาการยุคนั้นนะคะ เขาใช้ทั้งเดินทางส่วนตัว ขนส่งสินค้า หรือแม้กระทั่งใช้ในสงครามทางอากาศเลย
มีสงครามทางอากาศด้วย
ค่ะ แน่นอนว่าทั้งหมดนี้ฟังดูเหมือนนิยายวิทยาศาสตร์มาก ๆ เลยนะคะสำหรับหนังสือที่เขียนปี 1896
จริงด้วยครับ ฟังแล้วจินตนาการตามเลย แล้วด้านอื่นๆล่ะครับ อย่างการศึกษาหรือการเกษตรอะไรพวกนี้ มีความก้าวหน้าเหมือนกันไหมครับ
ตามบันทึกก็ถือว่าก้าวหน้ามากค่ะ
ครับ
ระบบการศึกษานี่รัฐสนับสนุนเลยนะคะ มีการคัดแยกเด็กตามความถนัดตั้งแต่เล็กๆเลย
อ๋อ คัดแต่เด็กเลย
ค่ะ ใครมีแววด้านไหนก็ส่งเสริมไปทางนั้น มีโรงเรียนเฉพาะทางสำหรับเกษตรกร ช่างฝีมือต่างๆส่วนเด็กที่ฉลาดหรือมีพรสวรรค์พิเศษหน่อย
ครับ
ก็จะถูกส่งไปเรียนในโรงเรียนขั้นสูง ที่เน้นพัฒนาศักยภาพทางจิต หรือ Psychic Faculties
เน้นพลังจิตเลย
ค่ะ เรียนเกี่ยวกับคุณสมบัติลี้ลับของพืช แร่ธาตุ การเล่นแร่แปรธาตุ แล้วก็แน่นอนรวมถึงการฝึกควบคุมพลังริวที่ว่าด้วยอะค่ะ
อืม
ส่วนด้านเกษตรกรรมก็ไม่ธรรมดานะคะ มีโรงเรียนมีวิทยาลัยที่สอนเกี่ยวกับการทดลองปรับปรุงพันธุ์พืชสัตว์
ครับ
บันทึกถึงกับยกตัวอย่างการพัฒนาข้าวโอ๊ตที่เรารู้จักกันทุกวันนี้เนี่ย เขาบอกว่ามาจากการผสมข้ามพันธุ์ระหว่างข้าวสาลีกับหญ้าป่า
เหรอครับข้าวโอ๊ตเนี่ยนะ
ค่ะ หรืออย่างกล้วย เขาก็บอกว่าพัฒนามาจากผลไม้ดั้งเดิมคล้ายๆเมลอน ที่มีเมล็ดเยอะมาก จนกลายเป็นผลไม้เกือบไร้เมล็ดอย่างในปัจจุบัน
โห น่าทึ่งมาก
ค่ะ แล้วยังมีการใช้เทคนิคควบคุมความร้อน แสงสีต่างๆ มาช่วยในการทดลองผสมพันธุ์สัตว์อีกด้วยนะคะ
ฟังดูเป็นสังคมที่พัฒนาไปไกลมากๆในทุกด้านจริง ๆ นะครับ แต่สุดท้ายมันก็ล่มสลายไป อะไรคือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ ตามคำบอกเล่าในบันทึกนี้
จุดเปลี่ยนสำคัญตามบันทึกนี้เลยนะคะ คือความเสื่อมทรามทางศีลธรรม แล้วก็การใช้พลังในทางที่ผิดค่ะ
อ๋อ เรื่องศีลธรรมนี่เอง
ค่ะ คือเริ่มมีการแบ่งขั้วอย่างชัดเจน ระหว่างกลุ่มที่ยังยึดมั่นในกฎอันประเสริฐ หรือ Good Law ซึ่งนำโดยจักรพรรดิแล้วก็นักบวชฝ่ายธรรมะ
ครับ
กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เริ่มลุ่มหลงในอำนาจ แล้วก็นำพลังลี้ลับต่างๆ รวมถึงพลังริวเนี่ยไปใช้เพื่อสนองความโลภ ความทะเยอทะยาน ความสุขส่วนตัว
ครับ
หรือที่บันทึกเรียกว่าการใช้มนต์ดำหรือศาสตร์มืด sorcery นั่นแหละค่ะ
มนต์ดำ เหมือนสงครามระหว่างฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายในตำนานเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ แบบนั้นเลย ความขัดแย้งมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกลุ่มที่ใช้มนต์ดำเนี่ยก่อการกบฏ ตั้งจักรพรรดิของตัวเองขึ้นมาแฉ่งเลย
มีจักรพรรดิสององค์
ค่ะ แล้วก็ขับไล่จักรพรรดิฝ่ายธรรมะออกจากนครทวารคงคำจนเกิดสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่ตามมา ซึ่งเขาว่ากินเวลายาวนานแล้วก็สร้างความเสียหายอย่างมากเลยค่ะ
แล้วภัยพิบัติทางธรรมชาติล่ะครับ ที่ทำให้ทวีปจมลง มันเชื่อมโยงกับสงครามและความเสื่อมทรามนี้ยังไงครับ หรือว่าเป็นคนละเรื่องกัน
ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากค่ะ คือบันทึกนี้เขาเชื่อมโยงโดยตรงเลย
อ้าว เชื่อมกันเหรอครับ
ค่ะ เขาบอกว่าการใช้พลังลี้ลับในทางที่ผิด แล้วก็ความเสื่อมทรามทางศีลธรรมของคนเนี่ยแหละ คือตัวเร่งปฏิกิริยาที่นำไปสู่ภัยพิบัติทางกายภาพครั้งใหญ่
โห การกระทำของคนส่งผลต่อโลกได้ขนาดนั้นเลย
ค่ะ บันทึกอธิบายเรื่องนี้โดยใช้แนวคิดทางปรัชญาที่ซับซ้อนนิดนึงนะคะ คือมองว่าเผ่าพันธุ์รากที่ 4 หรือชาวแอตแลนติสโดยธรรมชาตินั้น มีลักษณะเด่นคือการพัฒนาของหลักการที่เรียกว่ากามะ
กามะ
ค่ะ ซึ่งหมายถึงหลักแห่งความปรารถนา กิเลสตัณหาอารมณ์ต่างๆ ทีนี้พอหลักการนี้มันถูกพัฒนาจนถึงขีดสุด แต่ว่าขาดการควบคุมด้วยปัญญาคุณธรรม มันก็นำไปสู่ความเห็นแก่ตัว ความโหดร้าย การใช้พลังเพื่อทำลายล้างกันเอง
อืม
บันทึกเชื่อว่าความวุ่นวายความชั่วร้ายในระดับพลังงานแบบนี้เนี่ย มันส่งผลสะท้อนกลับมายังโลกกายภาพทำให้เกิดความไม่สมดุล แล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้น ตามวงรอบที่กำหนดไว้อยู่แล้ว
เป็นการอธิบายที่ลึกซึ้งไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะ บันทึกถึงกับอ้างข้อความจากคัมภีร์โบราณของชาวมายา ชื่อโทรวาโน MS ซึ่งบรรยายภาพการจมลงครั้งสุดท้ายของเกาะโพไซโดนิสไว้อย่างน่าสะพรึงกลัวเลยค่ะ ว่าเกิดขึ้นรุนแรง ฉับพลันมาก พร้อมกับชีวิตผู้คนถึง 64 ล้านคน
โอ้โห 64 ล้านคน น่ากลัวจริง ๆ ครับ การกระทำของผู้คนส่งผลต่อโลกได้ถึงขนาดนั้นเลยตามแนวคิดนี้ แต่ถึงจะเกิดภัยพิบัติใหญ่ ก็ยังมีผู้รอดชีวิตใช่ไหมครับ ไม่ได้สูญสิ้นไปทั้งหมด
ใช่แล้วค่ะ บันทึกเล่าว่าก่อนจะเกิดภัยพิบัติครั้งสำคัญ โดยเฉพาะครั้งที่ 3 80,000 ปีก่อน แล้วก็ครั้งสุดท้าย 9,564 ปีก่อนคริสตกาลเนี้ย กลุ่มนักบวชผู้มีปัญญาฝ่ายธรรมะที่เขารู้เหตุการณ์ล่วงหน้า
ครับ บรูล่วงหน้า
ค่ะ เขาได้วางแผนแล้วก็นำกลุ่มคนอพยพออกจากแอตแลนติส ไปยังดินแดนต่างๆ ทั่วโลกเลย
อ๋อ มีการอพยพหนีภัยพิบัติ
ค่ะ นี่ก็เลยเป็นที่มาของแนวคิดที่ว่ามรดกของแอตแลนติสไม่ได้หายไปทั้งหมด แต่ถูกสืบทอดผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมอื่น ๆ ผ่านผู้รอดชีวิตเหล่านี้ล่ะค่ะ
และบันทึกอ้างว่าพวกเขาอพยพไปที่ไหนกันบ้างครับ มันเชื่อมโยงกับอารยธรรมโบราณอื่น ๆ ที่เรารู้จักยังไงบ้าง
มีการอ้างถึงหลายเส้นทางเลยค่ะ เชื่อมโยงกับกลุ่มคนอารยธรรมต่าง ๆ ที่เราคุ้นเคยกันดี อย่างเช่น เขาอ้างว่าชาวรัมฮาวที่เหลือรอด กลายเป็นบรรพบุรุษส่วนหนึ่งของชาวพื้นเมืองทางเหนือสุดอย่างชาวแลป
ครับ
ชาวทลาวัตพลีบางส่วนไปทางตะวันตกสู่ทวีปอเมริกา กลายเป็นบรรพบุรุษของชนเผ่าอินเดียนแดงหลายกลุ่ม บางส่วนไปทางตะวันออกสู่อินเดีย เป็นชาวดราวิเดียน
อืม
ส่วนชาวทูเรเนียนเนี่ยถูกอ้างว่าอพยพไปทางเอเชียกลาง ตะวันออก เป็นรากฐานของชาวจีนโบราณบางส่วน
ครับ
กลุ่มเซไมต์ดั้งเดิมก็กลายเป็นแกนหลักในการก่อกำเนิดเผ่าพันธุ์รากที่ 5 ของเรา คือเผ่าพันธุ์อารยัน
อ๋อ เผ่าพันธุ์ปัจจุบัน
ค่ะ ซึ่งรวมถึงบรรพบุรุษของชาวยิว อาหรับ ส่วนชาวแอคเคเดียนที่ไปยุโรปก็เชื่อมโยงกับชาวบาสก์ แล้วก็มีกลุ่มสำคัญที่เดินทางไปยังอียิปต์ค่ะ
อียิปต์ อันนี้น่าสนใจมากครับ เพราะอียิปต์โบราณเองก็เต็มไปด้วยความลึกลับ บันทึกนี้ว่ายังไงเกี่ยวกับความเชื่อมโยงนี้ครับ
ค่ะ บันทึกให้ความสำคัญกับอียิปต์มากเลย อ้างว่าก่อนการล่มสลายครั้งใหญ่เนี่ย เหล่าผู้นำทางจิตวิญญาณของแอตแลนติสได้ย้ายศูนย์กลางความรู้ หรือสมาคมลับของผู้บรรลุธรรม Lodge of Initiates ไปยังอียิปต์ค่ะ
ครับ ย้ายไปอียิปต์
ค่ะ แล้วก็ก่อตั้งการปกครองที่เรียกว่า ราชวงศ์เทพเจ้า Divine Dynasties ขึ้น ซึ่งปกครองอียิปต์ในยุคแรกเริ่ม ก่อนหน้าฟาโรห์ที่เป็นมนุษย์ตามประวัติศาสตร์กระแสหลักไปอีก
โห มีราชวงศ์เทพเจ้าปกครองก่อนฟาโรห์อีก
ตามบันทึกนี้คือใช่ค่ะ แล้วยังอ้างอีกว่ามหาพีระมิดแห่งกีซ่าสองหลังแรกเนี่ย ถูกสร้างขึ้นโดยผู้บรรลุธรรมชาวแอตแลนติสเหล่านี้ ก่อนการจมลงของโพไซโดนิสอีกนะคะ
สร้างก่อนเกาะจม สร้างไว้ทำไมครับ
เขาบอกว่าใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญ แล้วก็ที่สำคัญคือใช้เป็นที่เก็บรักษาวัตถุศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางแห่งอำนาจ แล้วก็บันทึกความรู้ต่างๆ ให้รอดพ้นจากภัยพิบัติที่จะมาถึงค่ะ
โอ้โห นี่เป็นการตีความเรื่องพีระมิดที่แตกต่างจากที่เราเคยได้ยินมาเลยนะครับ แล้วอย่าง Stonehenge ในอังกฤษล่ะครับ เกี่ยวข้องกันด้วยไหม ดูเหมือนจะอยู่คนละที่เลย
เกี่ยวค่ะ ตามบันทึกนี้ Stonehenge ก็เกี่ยวด้วย อ้างว่าถูกสร้างขึ้นโดยนักบวชผู้บรรลุธรรมชาวแอคคาเดียน กลุ่มหนึ่ง ที่อพยพมายังเกาะอังกฤษ
ครับ
เอง ความเสื่อมทรามที่กำลังเกิดขึ้นในแอตแลนติสยุคหลังๆ ค่ะ
อ๋อ สร้างเพื่อประท้วงด้วยเหรอครับเนี่ย
ค่ะ เป็นนัยยะแบบนั้น
ดูเหมือนบันทึกนี้จะพยายามเชื่อมโยงแทบทุกอารยธรรมโบราณที่ยิ่งใหญ่กลับไปหาแอตแลนติสหมดเลยนะครับ รวมถึงเรื่องภาษาหรือศาสนาด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ บันทึกชี้ให้เห็นถึงความคล้ายคลึงกันของสัญลักษณ์ ตำนาน สถาปัตยกรรม ในหลายวัฒนธรรมที่ดูเหมือนจะห่างไกลกัน
เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างเช่น การพบสัญลักษณ์รูปกางเขนในความหมายต่างๆ ทั่วโลก ตำนานน้ำท่วมโลกที่ปรากฏในเกือบทุกอารยธรรม หรือรูปแบบการสร้างสิ่งก่อสร้างทรงพีระมิด ที่ไม่ใช่แค่ในอียิปต์แต่พบในอเมริกากลางด้วย
จริงด้วยมีพีระมิดที่อื่นด้วย
ค่ะ บันทึกตีความว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นหลักฐานที่หลงเหลืออยู่ของอิทธิพลจากอารยธรรมแม่คือแอตแลนติสที่กระจายออกไปพร้อมกับการอพยพ
อืม
ส่วนเรื่องศาสนาในแอตแลนติสเองก็มีความหลากหลาย เปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยค่ะ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ที่บูชาบรรพบุรุษ พลังธรรมชาติอย่างดวงอาทิตย์
ครับ
ไปจนถึงยุคทองของโทเทค ที่มีแนวคิดซับซ้อนขึ้น บูชาสิ่งที่เรียกว่าสุริยจักรวาล มนุษย์ต้นแบบ จนกระทั่งถึงยุคเสื่อม ที่ผู้คนหลงตัวเองถึงขั้นบูชารูปปั้นของตนเองเลย
บูชารูปปั้นตัวเอง
ค่ะ หรือกลุ่มชาวทูเรเนียน ที่บันทึกอ้างว่าเสื่อมทรามถึงขั้นบูชาพลังงานธาตุชั้นต่ำหรือ Elementals ด้วยการบูชายัญด้วยเลือดเลยนะคะ
โอ้ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับช่วงหลังๆ ฟังทั้งหมดแล้ว เรื่องราวจากบันทึกปี 1896 เล่มนี้เนี่ย ให้ภาพแอตแลนติสที่ทั้งยิ่งใหญ่ ซับซ้อนและก็น่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ถ้าจะสรุปแก่นสำคัญที่เราได้สำรวจกันวันนี้ก็คือ บันทึกนี้มองแอตแลนติสไม่ใช่แค่เกาะ แต่เป็นทวีปใหญ่ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ค่ะ
มีผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์ มีอารยธรรมที่รุ่งเรืองสุดขีดในยุคโทลเทค ที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัย ที่ดูเหมือนจะขับเคลื่อนด้วยพลังงานลี้ลับบางอย่าง
ใช่ค่ะ อย่างพลังเร็ว
ครับ แต่สุดท้ายก็เสื่อมโทรมลง เพราะการแข่งแย่งชิงดี การนำพลังนั้นไปใช้ในทางที่ผิด เพื่อสนองกิเลสตัณหา จนนำไปสู่การล่มสลายด้วยภัยพิบัติครั้งใหญ่
อืม
แต่ถึงอย่างนั้นมรดกทางความรู้ สายเลือดก็ยังถูกส่งต่อไปยังส่วนต่างๆ ของโลกผ่านการอพยพ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วก็มีแนวคิดเชิงปรัชญาที่น่าสนใจมาก ๆ จากบันทึกนี้ทิ้งท้ายไว้นะคะ
ครับ
คือเรื่องราวทั้งหมดของแอตแลนติสตั้งแต่รุ่งเรืองจนถึงล่มสลายเนี่ย ถูกตีความว่าเป็นการสะท้อนภาพการต่อสู้ครั้งสำคัญในวิวัฒนาการของมนุษยชาติเลย
การต่อสู้
ค่ะ เป็นเหมือนจุดกึ่งกลางของการต่อสู้ระหว่างจิตวิญญาณ กับสสาร หรือถ้าจะพูดให้เฉพาะเจาะจงตามศัพท์ในบันทึกนะคะ คือการต่อสู้ระหว่างหลักการแห่งกิเลสตัณหา หรือกามะ
ครับ กามะ
ค่ะ ซึ่งเป็นหลักการที่ 4 ที่พัฒนาสูงสุดในเผ่าพันธุ์รากที่ 4 คือชาวแอตแลนติส กับหลักการแห่งจิตใจหรือปัญญามานัส
มานัส
ค่ะ บันทึกอ้างว่ายุคปัจจุบันของเราคือยุคของเผ่าพันธุ์รากที่ 5 หรือชาวอารยันเนี่ย เป็นยุคที่เน้นการพัฒนาจิตใจหรือมานัสนี้ เพื่อควบคุมกิเลสตัณหา แล้วก็นำพามนุษยชาติกลับคืนสู่ความสมดุล สู่จิตวิญญาณที่สูงขึ้น
อ๋อ ยุคเราคือยุคพัฒนาจิตใจ
ค่ะ ส่วนพลังจิตต่างๆ ที่ชาวแอตแลนติสเคยมีอย่างแพร่หลาย แล้วก็ได้สูญเสียความสามารถในการใช้ไปเป็นส่วนใหญ่นั้น บันทึกมองเป็นว่ามรดกอันชอบธรรมนะคะ
มรดก
ค่ะ ที่มนุษยชาติแต่ละคนยังมีศักยภาพที่จะฝึกฝนแล้วก็พัฒนาขึ้นมาใหม่ได้ด้วยตัวเองค่ะ
เป็นมุมมองที่ลึกซึ้งแล้วก็เชื่อมโยงกับพัฒนาการของมนุษย์ในภาพรวมเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่คำถามชวนคิดส่งท้ายสำหรับผู้ฟังทุกท่านนะคะ
ครับ
ลองพิจารณาดูแล้วเนี่ย มีแง่มุมใดในเรื่องราวอันเก่าแก่ แล้วก็ดูเหมือนจะห่างไกลจากบันทึกเล่มนี้ ที่อาจจะยังคงสะท้อน หรือมีความเชื่อมโยงบางอย่างกับความท้าทาย ความขัดแย้งหรือแม้แต่ความปรารถนาลึกๆ ที่เรากำลังเผชิญอยู่ในสังคมยุคปัจจุบันบ้างหรือไม่คะ
น่าสนใจมากครับ เป็นคำถามที่ต้องเก็บไปขบคิดกันดูนะครับ